คุณกิติพจน์บูชางกูล dwp ยกระดับมาตรฐานใหม่ กับคอนเซปต์ Biophilic Design เน้นแนวคิดของการบูรณาการธรรมชาติภายในการออกแบบ การนำพันไม้และวัสดุธรรมชาติที่เหมาะสมมาไว้ภายในอาคาร และให้ปริมาณแสงที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
จริงๆ แล้ว topic ของวันนี้คือเกี่ยวกับ sustainability เนาะ biophilic design concept ค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรใหม่ แต่ว่าเราอยากจะdrive พนักงานของเราเองด้วยองค์กรของเราเองด้วยแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของเราว่าสิ่งนี้เนี่ยที่เราทำเนี่ยเป็น standard design เลยนะคะ ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่คุณต้องแบบว่าจ่ายเงินเพิ่มค่าออกแบบหรืออะไรเลย ก็คือเราอยากจะphilosophy ของเราคืออยากจะ design for a better world นะคะ เราอยากจะ create positive impact นะคะให้กับโลกใบนี้ แล้วก็คือเริ่มจากไหนเริ่มจากในบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการที่รณรงค์ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการตอบโจทย์ของเรื่อง climate change ด้วยอะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าทำงานกับ dwp เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน solution ที่มา combat climate change ครับ
การออกแบบอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกำลังเป็นกระแสที่เพิ่มขึ้น และกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก การตอบสนองความท้าทายใหม่นี้เป็นส่วนสำคัญในการออกแบบของ dwp เพื่อให้แน่ใจว่างานสร้างสรรค์มีส่วนทำให้เกิดความยั่งยืน และเพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ด้วย